นี่ครับน้องอิงฟ้าจะมาแข่งว่ายน้ำนะครับวันนี้
ชุด 2
เตรียมพร้อม
นี่108ครับ109ยังเอา10108ชุดที่4ยืนลูก เดิน108ชุดที่5ยืน เดินครับ เดินตามมาลูกต่อไป109เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ เราเข้ามาแค่1 2 3 4 5 6นะครับโทษ1 2
นี่ครับเตรียมตัวครับ
เราเข้ามาแค่6ชุดนะครับชุดที่ติดยืนรอก่อน109ชุด1 2 3 4 5 6เชิญครับ
ฟ้าเตรียมรอ ลงทะเบียน เตรียมแข่งครับ เพื่อนเขาครับผู้ชาย นี่น้องอิงฟ้ารอครับรอที่จะขึ้นว่ายฟรีสไตล์ 50 เมตร
รายการที่ 102นะคะเด็กชาย
นี่แล้วครับเตรียมรายงานตัว
รายการที่117ฟรีสไตล์50 เมตรหญิงรุ่นอายุ 10 ปีชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 4 ชุดที่ 5 รายงานตัวได้เลยค่ะ
โอ้มี ตัวเก่ง ฟ้าไปแล้วนะครับ เตรียมลงสระ
ทอง
ฟ้าลงแล้วนะครับไปนู่นแล้วครับ
ที่ 7 ปานศิลาบางเลนธนบุรี
มาเลยฟ้า
ภูเวียงวิทยารุ่นที่5
เตรียมตัวครับ ฟ้าเตรียมแล้วครับ
ที่2 รุ่นที่2ธัญญารัตน์โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีรุ่นที่3การมณีภูเก็ตวิทยารุ่นที่4จิราภาสหศึกษาบางบัวทองรุ่นที่5เมษยา เทพสำริดวิทยารุ่นที่6พิชยา บุญสวิทย์ ศึกษารุ่นที่7พิ รักชูสวิน
โอ้เยี่ยม
ลู่ที่สองลู่ที่สอง ธัญรัตน์โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีลู่ที่สามการมณีอยู่เย็นวิทยาลู่ที่สี่ศรีดาภาสหศึกษาบางบัวทองลู่ที่ห้าเมษยา เทพสำนึกวิทยาลู่ที่หกพิชยา บุญจวิทย์ศึกษาลู่
ครับอิงฟ้า ได้เหรียญทองแดงนะครับ เวลา7จุดเท่าไหร่ไม่รู้ไอ้สี่จุดเท่าไหร่ไม่รู้
ชุดที่ 1ลุกขึ้นเลยค่ะ ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเดินตามพี่เสื้อดำไปเลยนะคะ
4.47 ครับ นี่ว่ายผีเสื้อยิน
รายการที่139ชุดที่1
ฮีทที่สี่ลู่ที่หนึ่ง
ฟ้าฟ้าฟ้า
เอลซูเนียไวไฟอินเตอร์ลู่ที่สองพิชายาเพียรุวิศึกษาลู่ที่สามนันทยาเทพสำนึกวิทยาลู่ที่สี่ศรีดาภาสหศึกษาบางบัวทองลู่ที่ห้ากัญญาพัฒน์อัลตราพีสวินลู่ที่หกสุพรรณศักดิ์
ฟ้าฟ้า
อยู่เย็นวิทยาลู่ที่เจ็ดปานปริยาไวไฟอินเตอร์ ฮีทที่สี่ลู่ที่หนึ่ง เอลซูเนียไวไฟอินเตอร์ลู่ที่สองพิชายาเพียรุณวิศึกษาลู่ที่สามนันทยาเทพสำนึกวิทยาลู่ที่สี่ศรีดาภาสหศึกษาบางบัวทองลู่ที่ห้ากัญญาพัฒน์อัลตราพีสวิมลู่ที่หกสุพรรณศักดิ์ อยู่เย็นวิทยาลู่ที่เจ็ดปานปริยาไวไฟอินเตอร์
เอาแล้วครับไปไหว้กันเชียงครับ
ขึ้นค่ะ ชุดที่4ลุกขึ้นเลยค่ะ
ฟ้าไหว้กันเชียงนะครับ ลูกที่สอง มามา
ที่สี่ลูกที่สองอมรณัฐเอา เก้าคีสุรินทร์ ลูกที่สามนัทธิชาอยู่เย็นวิทยาลูกที่สี่ วัชรีว่ายน้ำเทศบาลบางพลัด ลูกที่ห้าธัญดาว่ายน้ำแม่พลอย ลูกที่หกกัญญาภาใจกล้าคีสุรินทร์ลูกที่เจ็ดฟินภู
เออได้เหรียญนี้
ค่ะ
อิงฟ้าไหว้กบครับ
ชุดที่ห้าลุกขึ้นเลยค่ะ
อิงฟ้ามาแล้วครับ นี่กบ
ลูกที่หก พัทธิดาอยู่เย็นวิทยาลูกที่เจ็ด ธัญรัตน์โรงเรียนกีฬา
อิงฟ้าลูกที่6นะครับ ขึ้นแล้วครับ ไปเร็ว
ลูกที่ห้า ลูกที่หนึ่งพิชยาโรงเรียนศึกษา ลูกที่สอง อิงฟ้าอินเตอร์ลูกที่สามสุริตาอยู่เย็นวิทยาลูกที่สี่กัญญาภาใจกล้าคีสุรินทร์ลูกที่ห้าอมิยาเวชวิทยาลูกที่หก มนอิงฟ้าอินเตอร์ลูกที่เจ็ด
โอ้ที่สี่
วิทยา
ที่สี่แล้วครับ ฟรีสไตล์ 25 เมตรครับ รอบนี้ต้องเอาเหรียญทองให้ได้ ฟ้าจะนี่แล้วครับ สไตล์ 25 เมตร
ลูกที่สี่ลูกที่หนึ่งธนพรอยู่เย็นวิทยา ลูกที่สองยาดา อัลต้าคิสวิน ลูกที่สามพิมรักชูสวิน ลูกที่สี่ปริมภูวีประการ ลูกที่ห้า ธัญรัตน์โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีลูกที่หก สุพิชยาอยู่เย็นวิทยา ทีที่สี่ลูกที่หนึ่งกันนมลโรงเรียนวิทยา ฟ้าเร็ว อัลต้าคิสวิน ลูกที่สามพิมรักชูสวิน ลูกที่สี่ปริมภูวีประการ ลูกที่ห้า กัน
น้องอิงฟ้าครับมันว่าย เสื้อ50 เมตร <coughs> รอบสุดท้ายนะครับ
ชุดที่ 1ลุกขึ้นค่ะ
อิงฟ้าครับ ลูกที่หนึ่งครับ
ที่สองลูกที่หนึ่ง
ไปแล้วครับ
ภูวีประการลูกที่สองวิภาวานสหศึกษาบางบัวทองลูกที่สามอโมนา ชูเย็นสวินที ลูกที่สี่นัทนิชาอยู่เย็นวิทยาลูกที่ห้ายาดาอัลต้าคิสวิน
สูสีครับสูสี
ลูกที่หกเมษยาเทพสำริดวิทยาลูกที่เจ็ดกันชนก ดรุณวิทย์ศึกษา รบกวนผู้จัดการทีมชมรมว่ายน้ำท่าม่วงผู้จัดการทีมชมรมว่ายน้ำเทศบาลบางพระ ที่ห้องประมวลผลด่วนนะคะขอบคุณมากค่ะ
แม่ถ้าฟรี
แต่เสียดายกันเชียง ไปตกไปที่หกก็เลยคะแนนเลย ไม่ที่หนึ่ง
ทีที่สองลูกที่หนึ่ง กันนะมนัส ภูวีประการลูกที่สองวิภาวานสหศึกษาบางบัวทองลูกที่สามอโนนา ภูเย็นสวินทีลูกที่สี่นัทนิชาอยู่เย็นวิทยาลูกที่ห้ายาดาอัลต้าคิสวินลูกที่หกเมษยาเทพสำริดวิทยาลูกที่เจ็ดกันชนก ดรุณวิทย์ศึกษา รบกวนผู้จัดการทีมชมรมว่ายน้ำท่าม่วงผู้จัดการทีมชมรมว่ายน้ำเทศบาลบางพระ ที่ห้องประมวลผลด่วนนะคะขอบคุณมากค่ะ